สวัสดีค่ะ วันนี้เสบียงคุณแม่ เอามาประยุกต์ อะไรได้อีก เปิดตู้เย็นดูก่อน วันนี้เรามีอะไร อ๋อ โห กับข้าวคุณแม่นะ จริงๆตรงนี้เป็นไอติมได้ค่ะ คุณแม่เขาปั่นมะม่วงหาวมะนาวโห่มา อืม แล้วก็เหมือนคล้ายๆเป็นสมูทตี้ เรามีช็อกโกแลต อ่า ไอติม ไอติมที่เราชอบ รสวานิลานะคะ แป้งโรตี แต่ของที่คุณแม่นี้มีสองอย่าง เมื่อกี้ที่พูดไปแล้วจะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโหสมูทตี้ที่ทำมาเผื่อให้เราเวลาหิวเวลาเราทานเองหาทานเองที่ห้องนะคะ ที่แบบว่าไม่ได้กลับบ้านเนาะ ก็ห่วงว่าลูกจะไม่มีอะไรทานนี่ก็ทำมาในนี้ที่เห็นเป็นเกราะเป็นเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยก็จะเป็นของหน้ากระฉีกที่คุณแม่ทำไว้ อ่า นอกจากอาหารคาวแล้วคุณแม่ก็ทำอาหารหวานมาให้ด้วย กระฉีกนี้ mix and match ได้เยอะมากนะคะ มันเป็นการทำเขาเรียกว่าอะไรอะ ฟิวชั่นเหรอ เรียกว่าผสมผสมผสานแล้วก็ประยุกต์ใช้แล้วกันนะ ก็เมนูที่คุณแม่ทำมาเผื่อ เราก็ทานไม่หมดในมื้อเดียวอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขอล้างน้ำเย็นหน่อยให้มันละลายความเย็นก่อนจะเปิด เมื่อกี้เสียงกรอบมาก อืม อืม เปิดได้ไหมล่ะ อุ๊ย น้ำแข็งยังเกาะอยู่เลย แป๊บนะคะ ขอวางแป๊บหนึ่ง อืม ได้ นี่ไง หน้ากระฉีกของคุณแม่ คุณพระ เห็นว่ามันเป็นกล่องเล็ก หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยคือมือเรา กล่องประมาณนี้เนาะ แล้วหน้ากระฉีกเนี่ย เต็มกล่อง ทยอยกิน ของคุณแม่เนี่ยบอกได้เลยว่าทำแล้วฟรีซไว้ เก็บไว้เป็นเดือน แล้วรสชาติก็ไม่เปลี่ยน แต่ประเด็นคือเวลาเราทานของหวานเนี่ย กระฉีกเนี่ย จะผสมผสานส่วนประกอบไปด้วย น้ำตาลปี๊บ โอ้โห พูดไปแล้วเกินน้ำลายไป น้ำตาลปี๊บนะคะ มะพร้าว ซึ่งคุณแม่ใช้มะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็มาขูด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  แล้วก็เอามาผัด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 กับน้ำตาล แล้วก็อบควันเทียนให้หอมนะคะ เติมรสชาติหน่อยเป็นเกลือนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่เส้นของมะพร้าวเนี่ยมันจะนุ่มนวลนะคะ แต่ตอนเนี้ยพอเราฟรีซแล้วน้ำแข็งเข้าไปเกาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาบางส่วนที่เราทานน่ะ ไปเวฟค่ะ ก็คือใช้งานง่ายมากไปเวฟนะคะ แล้วก็ ตัวของ เอ่อ ปริมาณที่มันเยอะเนี่ย เราก็แบ่งส่วนจริงๆแล้วอันนี้ทานมาแบบหลายรอบมาก ทานกับไอติมนะคะ ไอติมกะทิ แล้วก็โปะท็อปปิ้งด้วยตัว เอ่อ หน้ากระฉีกก็อร่อยนะคะ แล้วก็สามารถใส่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนน้ำแข็งใสอ่ะ แต่ว่าเราใส่ตัวนี้เป็นท็อปปิ้ง ทานกับข้าวเหนียวดำ ทานกับ น้ำกะทิที่เป็นน้ำตาลโตนดก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็ mix and match ได้ เราก็แบบค่อยๆทานไป แล้วก็ mix ไปเรื่อย แต่วันนี้เนื่องจาก ตัวเนี้ย หน้ากระฉีกเนี่ยมาก่อน แต่เรายังทานไม่หมดเลยนะคะ เพราะว่า ก้อนกระจุกนึงเนี่ย พอไปวางแล้วก็ไปเวฟในจานเนี่ย มันจะฟูแล้วมันก็จะเยอะมาก แล้วของหวานเราควรจะค่อยๆทานถูกไหมคะ คือเราเป็นคนชอบทานของหวาน แต่เราไม่ได้เป็นคนที่ชอบทานของหวานเยอะมากอะไรเงี้ย ทีนี้คุณแม่ก็ยังจะให้มาเพิ่มเติมค่ะ ด้วยความรักของคุณแม่นะคะ อันนี้ก็กับข้าวที่อันนี้เข้าสัปดาห์ที่สองแล้วที่ยังมีของคุณแม่อยู่เนี่ย อันเนี้ย ปลาเต้าซ่อต้มขิงก็ยังมีอีกหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็น้ำพริกเผาของคุณแม่นะคะ แล้วก็นี่ หอมเจียวพริกนะคะ ไว้สำหรับทานคู่กัน อร่อยมาก เพราะว่าน้ำพริกเอ่อเผาของคุณแม่เนี่ยจะออกหวานนิดๆ มันก็จะคล้ายน้ำปลาหวาน แต่ว่าเนื่องจากมันข้นเป็นน้ำพริกเนาะ เนี่ย ชิลลิเพส <laughs> มันก็จะเหนียวเหนียวกว่า แล้วก็ไม่ได้เป็นน้ำนะคะ ก็ทานกับไข่ต้ม อ่ะ ซึ่งไข่ต้มเนี่ย เอ่อ ก็เต็มเลย แต่ว่าตอนนี้เหลืออยู่สองฟองแล้ว จากแปดฟองนะคะ อ่า ทีนี้ไฮไลท์ก็คือวันนี้จะเอาหน้ากระฉีกมาทานกับข้าวเหนียวหน้ากอยที่คุณแม่ทำไว้ให้ค่ะ อันนี้คือ ถุงที่สอง แล้วก็คิดว่า ก้นถุงสุดท้ายนี้หมดภายในมื้อนี้ครั้งเดียว อ่า โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ทานให้อร่อยอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วก็ง่ายมากเลย เตรียมใส่ไว้ก่อน อุปกรณ์ที่เราใช้ คือ ถ้าอยู่คอนโดห้องเล็กๆ หรือว่าอยู่ห้องพักเราเองค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำกับข้าวอะไรที่มันเป็นแบบ กลิ่นหรือว่าขั้นตอนที่เยอะมากนะคะ ง่ายๆก็คือ ไม่ใช้เตาไฟฟ้า ก็จะเป็นไมโครเวฟ นี่ค่ะ จะบอกว่าอันนี้ อาทิตย์หนึ่งครบอาทิตย์แล้วค่ะ แต่กลิ่นมะพร้าวของคุณแม่เนี่ยยังหอม อือหือ หอม หอมมะพร้าวอ่อนของคุณแม่มาก ไม่เสียด้วย ก็แช่เย็นไว้เฉยๆ อันนี้คือกอย นี่ กรอย ของคุณแม่ชิ้นเบลเลอร์เลย อันนี้ในถุงที่แกะมาที่เราจะทานให้หมดในวันนี้นะคะ แทนนี่คือเมนูหลักเลยนะ ไม่ใช่ขนมหวานนะ โอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปเวฟกัน กรึบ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 ทำเองอยู่ในบ้านก็ง่าย อยู่ที่ห้อง ก็เอามาง่ายๆเลย แต่ว่าคนที่แบบว่าไม่ได้มีเสบียงเก็บไว้เป็นถุงๆ เหมือนแบบที่บ้านเราทำแบบคุณแม่เตรียมไว้ให้เราอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นขนมที่เราซื้อไว้ในตู้เย็นแล้วเก็บไว้อะไรเงี้ย ก็สามารถเอามาอุ่นเวฟได้ แต่ก็ต้องดูว่าเขาทำใหม่หรือเปล่า อย่างเอ่อกับข้าวของคุณแม่หรือขนมหวานของคุณแม่เนี่ย เขาจะทำใหม่นะคะ แล้วเวลาเก็บในตู้เย็นเนี่ยก็จะเก็บได้นานเนาะ แต่ถ้าร้านค้าที่เขาเก็บค้างคืนแล้วมาขายต่อเนี่ย ก็ต้องดูนะ แต่ส่วนใหญ่ขนมหวานไทยเนี่ยก็ต้องทำใหม่ๆเนาะ จะได้หอมแล้วก็ไม่เสียง่ายนะคะ โอเค อ่า เวฟค่ะ ก็ง่ายเลยแค่นี้เอง ไฟปานกลาง อ่า เดี๋ยวมาดูกันจ้า หนึ่งนาที ระหว่างเรารอเวฟข้าวเหนียวหน้ากลอยนะคะ ก็จะเตรียมสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ หน้ากระฉีกที่มีพญาหิมะเกาะอยู่เนี่ย <laughs> เราก็จะเอาเฉพาะที่เราทานเนาะ ดูนะ ดูเนื้อที่คุณแม่ทำนะ คือเหนียวนุ่มข้นอะ ทานอะไรก็อร่อยอะ คือความเหนียวเนี่ยคือการเข้มแบบงวดของน้ำตาล ซึ่งคุณแม่ใช้น้ำตาลเนี่ย การผสมเนี่ยเขาก็จะมีสูตรของเขานะคะ ว่าจะแบบมีน้ำตาลมะพร้าว วัตถุดิบหลายที่ อ่า น้ำตาลหลายที่ก็รสชาติต่างกันเนาะ เนี่ย คุณแม่ให้ไหม เราจะกินแค่นี้นะ วันนี้ ถ้าหวานวันนี้คงไม่ได้ เติมซะหน่อยละกัน โอเค จริงๆทานกับไอติมวานิลานะ อร่อยมาก อุ๊ย ข้าวเหนียวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องเอาอันนี้เวฟต่อ ปึ้ม อีกหน่อยนึงนะ แค่นี้น่าจะพอเราทานคนเดียว อืม แช่ตู้เย็นต่อ แล้วก็อยู่ได้อีก ยาวเลยค่ะ ชุบๆ เดี๋ยวเราจะลองทานสองเมนูว่าเป็นยังไง ส่วนอีกเมนูนึงเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาหน้ากระฉีกเนี่ยมาทานกับไอติมว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวเราลองข้าวเหนียวก่อน โอเค โอเค ระวังของร้อน โอ้โห ไอ ควัน ถามว่าหอมไหม หอมมาก ก็ร้อนนิดนึง แต่ว่าด้วยชามเราเนาะ เป็นเซรามิกที่แบบจับแล้วอาจจะร้อนช้ากว่าอาหารข้างใน โอ้โห มีควันอ่อนๆ หอมคละคลุ้งมะพร้าวของคุณแม่มาก อือหือ หอมอ่ะ จัดไป ทีนี้ อ่า แล้วก็ขอสลับช้อนนี่ อันนี้ค่ะ อยู่ในชามใหญ่นะ เหมือนจะเล็กนะ อยู่ในชามใหญ่เดี๋ยวเรามาดู อ่า ใส่เวฟต่อ ทีนี้เนื่องจากเป็นน้ำแข็งเนาะ เราก็อาจจะขอละลายน้ำแข็งก่อนสักเล็กน้อยนะคะ เมนูละลายน้ำแข็ง อ่า สักหนึ่งนาที ทำไปก่อน ทีนี้เป็นอุ่นร้อนละ เอาแรงปานกลางพอเนาะ แล้วก็หนึ่งนาทีต่อ อาจจะนิดหน่อย เพราะว่าของหวานเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ ประมาณบุกไหมคะ โอ้โห ไหม้ไหมเนี่ย กินแปลกๆ สงสัยไหม กินแปลกๆอ่ะ มีไหม้อ่ะ เพื่อนๆ <laughs> มีไหม้สักเล็กน้อย แต่ว่าเรามีของตัวสำรองของเราอยู่เยอะ โอเค อันนี้เป็นประสบการณ์ นี่ค่ะ เหมือนน้อยเนาะ เดี๋ยวเราไปวางบนจานกัน ว่าเป็นอย่างไร ตอนนี้เราก็มีกอยอยู่แล้วนะคะ ข้าวเหนียวก็หน้ากรอยอยู่แล้ว แล้วเราก็อาจจะรบกวนขอกอยเก็บไว้ เดี๋ยวจะทานกับไอติม สักหนึ่งชิ้น ขอชิ้นนึงแล้วกัน เผื่อมันหนึบหนับ โห แต่มันใหญ่มากเลยนะ หนึบหนับ เพราะว่าตอนนี้ในรสชาติของข้าวเหนียวหน้ากอยคุณแม่เนี่ยจะมีหวานนิดๆ เพราะคุณแม่ไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะเนาะ ข้าวเหนียวหนุบหนับนุ่มๆ อย่างนี้นะคะ ข้าวเหนียวนุ่มหนับนุ่มๆ อย่างนี้นะ นี่ ร่วนๆ แต่นุ่มนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวอ่อนนะคะ ถามว่ามะพร้าวอ่อนไหม ก็ตอนนี้ขอ hardcore เลยกันชิมเลย อืม มีทั้ง texture นุ่ม นะคะ ผิวสัมผัสมะพร้าวอ่อนกับ มะพร้าวที่เวลาเขาทำหน้ากระฉีกมันจะแบบเคี้ยวแล้วมันแบบกรุบกรับหน่อย ผสมกัน มันก็จะมีทั้งนุ่ม ทั้งได้เคี้ยวนะคะ แล้วก็มีกอยนะคะ กอยชิ้นใหญ่มาก แล้วก็มีชิ้นเล็กๆเนาะ ก็จะรสชาติออกเค็มอ่อนๆ มัน แต่ว่ามันด้วยผิวสัมผัสที่ต่างกันระหว่างมันในมะพร้าวนะคะ กับมันในกอย มีความหวานเล็กน้อย แล้วก็มีความนุ่มนวล แล้วก็มีความหอมของวัตถุดิบเนาะ และก็วัตถุดิบ ที่เราจะเสริม อ่ะ คืออันนี้ โอ้ จับร้อนไหมเนี่ย แมบ อ่ะ อันนี้นะคะ จึ๊บจึ๊บ โอ้ย ร้อน โอ้ย นี่นะคะ ก็คือหน้ากระฉีกในส่วนที่ ไม่ไหม้นะคะ คือไม่ได้ไหม้ เออ ถ้าบอกว่าไม่ไหม้คือไหม้แล้ว นี่นะ ก็เอามาโรย นี่ นี่ ทานเบาๆ มื้อเที่ยง ยังมีเวลาย่อย กับน้ำตาและน้ำลายไหลย้อย เพราะว่าน้ำตาคือปลื้มปิ่ม น้ำลายคือด้วยความที่แบบ ดูหน้าตาของ ขนมสิคะ น้ำลายไม่ไหลได้ไงใช่ไหม คือน่าทานมาก ข้าวเหนียวมะพร้าวที่มาน้ำมะพร้าวนึ่งที่เอาไปคลุก แต่ตัวนี้เป็นกระฉีก ฉ่ำไปด้วยน้ำตาล มะพร้าว และความแวววาว ความหอมควันเทียน โห คุณพระ จะบอกว่าอันนี้งานดีนะคะ อันนี้เราทานแบบแห้ง ถ้าเบียร์ Mix and Match นะ ตัวนี้นะ ถ้าเอาไปโรยกับ น้ำตาลโตนดที่ทำเป็นน้ำกะทิน้ำข้นเนี่ยค่ะ แล้วก็เอา เมนูเนี่ย ใส่แล้วก็โรยน้ำแข็ง คุณผู้ชม ฉ่ำว้าวอ่ะ บอกเลย อันนี้ก็เป็นเมนูที่คุณแม่ทำไว้ แล้วเราทำไว้เยอะมากสำหรับให้ลูกเนี่ยกลัวลูกอด แล้วก็ด้วยความที่ เก็บไว้ได้นาน และทำได้เยอะเนี่ย ก็เลยค่อยเอามา mix and match เมนูนั้นที่แม่ทำ เมนูนี้ที่แม่ทำเพื่อให้ทานให้หมดทานให้ครบ แล้วก็อยู่ได้นานเนี่ย ก็วันนี้ก็เป็นหนึ่งเมนูนะคะ อันนี้จะเป็นเมนู เอ่อ ข้าวเหนียวหน้ากลอย โรยหน้ากระฉีก โรยกระฉีก อ่า โอเค ความรสชาติเป็นยังไง อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะชิม ดูความวาวความใสของเนื้อมะพร้าวนะครับ นี่นะครับ ข้าวเหนียวนะครับ หนึ่งคำนะครับ อื้อหือ ข้าวเหนียวนุ่มนวลหอม นี่คือคุณแม่ทำไว้ให้หนึ่งสัปดาห์แล้ว ทยอยทาน อืม อร่อย ไม่ใช่หนึ่งสัปดาห์ สัปดาห์ที่สอง อืม มะพร้าวอร่อย แล้วก็มะพร้าว มะพร้าวก็ฉีกนะ คุณผู้ดูบอกเลยว่า นี่คือเดือนกว่าจะเข้าสองเดือนแล้วมั้ง แต่ด้วยการที่ทำอาหารใหม่ๆ แล้วก็ปล่อยให้เย็นก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยแพ็คเก็บในตู้เย็น ใส่ทัพเปอร์แวร์หรือว่าถุงพลาสติกเนี่ย จริงๆ แนะนำให้ใช้ทัพเปอร์แวร์นะคะ อืม จะเก็บไว้ได้นาน แล้วก็ยังหอม กลิ่นและรสชาติเนี่ยยังชุ่มฉ่ำเหมือนแบบคุณแม่เพิ่งทำใหม่ๆเลยอะ อืม แล้วมีความ หนึบๆนุ่มๆของกลอย แทรกอยู่ในความได้เคี้ยวของมะพร้าว อื้อหือ ที่เป็นมะพร้าวแบบเป็นเส้นๆเป็นสไลด์อย่างเงี้ยค่ะ อืม texture มันต่างกันเนาะ อันนี้หนาหนึบเป็นแผ่น อันนี้สไลด์เป็นเส้น ข้าวเหนียวกลมนุ่ม อื้อหือ ลงตัว อืม เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกอันนึง ที่เราบอกว่าเราจะใช้มะพร้าวหน้ากระฉีกทำอย่างอื่นได้อีก คือ โลไอติม แป๊บ ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใด แต่เป็นสต็อกของเรา นี่ค่ะ ไอติมช็อกโกแลต เคลือบ ไอติมวานิลาเคลือบช็อกโกแลต อ่า ก็ เมื่อกี้เราบอกว่าเราขอหน้ากรอยไว้ใช่ไหมคะ เนื้อกรอยไว้ ง่ายมากเลยอ่ะ แล้วเราก็มี เจ้ามะพร้าว กระฉีกของคุณแม่ อื้อหือ ตรงไหม้เราไม่เอานะ แต่หอมมากเลย หอมน้ำตาล มะพร้าวน้ำตาลโตนด หอมแล้วเวลาได้กลิ่นของวัตถุดิบอะที่ที่เราทำกับข้าวหรือว่าเพื่อนๆที่ทำกับข้าวอะเราจะนึกถึงวัตถุดิบไหมว่าแบบที่มาของวัตถุดิบไหมมาจากจังหวัดไหนอะไรยังไง มันก็จะแบบว่าชวนเราให้นึกถึงว่าโอ้ยจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ ของกินเป็นแบบนี้ อยากจะให้มีส่วนร่วมเข้าไป ไปเดินหาวัตถุดิบในที่ที่นั่น ก็จะแบบว่าฟินเนาะเหมือนได้เห็นที่มาที่ไป แค่นี้เองค่ะ อันเนี้ยเวลาทาน นี่ไอติมหน้ากลอย หน้าตาดีไหม วางเป็นฟิวชั่นอย่างเงี้ยแหละเกาะๆแกะๆแต่ว่าเวลาทานจริงเนี่ยไม่ธรรมดารสชาติบอกเลย มันเข้ากันมากระหว่างช็อกโกแลตมะพร้าวแล้วก็กลอยเนี่ยค่ะ ลองชิมดูเนาะเป็นยังไง นี่ค่ะ เวลาเบียร์ทานเองนะ อือหือนี่นะ ขอเป็นจริงหน่อย เมื่อกระเทาะไส้ของเปลือกช็อกโกแลตออกมาแล้วเนี่ย อุ้ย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 เราจะชิมกับมะพร้าว คือมันจะหวานแบบ หวานแบบ เออไอติมมันจะหวานนวลๆใช่ไหม แต่ว่ามะพร้าวเนี่ยมันจะมีความแหลมบ้างกลมบ้างในความหวานจากมาจากน้ำตาลนะคะ อือหือแป๊บเดียวไปครึ่งแท่ง อืม แล้วก็ ถ้าจะให้ดี นี่เลย กลอย เพิ่มความมัน หักไอติมสักเล็กน้อย อือหือหักไอติมสักเล็กน้อย เราจะบอกว่า นี่ค่ะ ถ้ามีถ้วยเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ย หักไอติมแล้วใส่ถ้วยโรยก็ได้ค่ะเป็นท็อปปิ้ง นี่ มะพร้าวก็ฉีก ไอติมวานิลาเคลือบช็อกโกแลตแล้วก็กรอย อือหือ อือหือ อืม อืม กลิ่นวานิลาอ่อนๆ ที่เป็นวัตถุดิบที่แบบกลิ่นไม่ได้แข่งกับมะพร้าว ความกรุบกรอบแล้วก็ความขมเล็กๆของช็อกโกแลตที่เคลือบถั่วด้วย หืม คายวานิลาช็อกโกแลตถั่วตัด ใส่กับมะพร้าวหน้ากระฉีก แล้วก็กรอยแบบมันๆ ตัดรสหวานได้ดี บันเทิงค่ะ บอกเลย โอ้ ไม่ทันได้ถ่ายแล้ว หมดแล้ว ไม่ทันได้เก็บภาพ ภาพนิ่งแล้ว ถ้ามีถ้วยเป็นแบบถ้วยแบบเหมือนไอติมซันเดย์นะคะ ก็หักใส่ท็อปปิ้งเนี่ยโรย อืม อื้อหือ คุณพระ ถ้วยไอติมเด็กๆน่ารักน่ารักนะ แล้วใส่ลองเป็น layer นะ คิดดูดิ หุย นี่กินตะเกียบแบบจีนมาก อืม อือหือ วางตะเกียบ ต่อด้วยไอติม อืม อืม ถ้าเคี้ยวช้าๆ ก็จะได้รสชาติที่ชัดในแต่ละความหวานที่มา หนึ่งก็คือมะพร้าว ความหวานมะพร้าว ความมันของมันแล้วก็หวานอ่อนๆของกลอย หวานนวลๆน้อยๆของไอติมวานิลา ช็อกโกแลตกับถั่ว ช็อกโกแลตนี้ก็แอบมีหวานหน่อยๆแล้วก็ขม คือทุกอย่างมีเฉพาะตัวแต่ว่ารสชาติไม่ได้โดดเด่นกัน พอทานแล้วแบบลงตัวมาก อือหือ อืม โอเคค่ะ จบเมนูง่ายๆ จะเรียกว่าคนขี้เกียจก็ได้ หรือถ้าอีกมุมนึงคือ คนที่เอามาประยุกต์เมนูที่แบบว่าอยู่ในตู้เย็น แล้วทานให้หมด ปรุงเป็นรสชาติที่แบบว่าเพิ่มเติมสีสันเนาะ เพื่อไม่ให้การรับประทานเบื่อจากเสบียงที่เรามีอยู่ เพราะว่าพอทำเยอะเนี่ยอาจจะทานหลายมื้อก็อาจจะเบื่อบ้าง แต่ สีสันของอาหาร เมนูที่อร่อยอร่อยอยู่แล้ว อย่างเช่นเมนูของคุณแม่ที่บ้านเนี่ย แต่เราเติมแต่งด้วยรสชาติ ชูความแปลกใหม่หรือเอามา mix and match กันให้มันเกิดรสชาติใหม่ๆ มันก็จะได้เติมเต็มมื้ออาหารของทุกท่านนะคะ และ Enjoy Woolife ลาไปก่อน คลิปหน้าจะดูเสบียงแม่หรือจะมีกิจกรรมอะไรแล้วก็ นำมาเสนอ ต่อไปจ้ะสำหรับวันนี้ bye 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 ค่ะ